สวัสดีครับคณะครูอาจารย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ผมนายพัทธพล ณ สุวรรณกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 แผนการเรียนศิลป์กีฬา เหตุผลที่ผมเลือกคณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาเอกพละศึกษา เพราะผมเชื่อว่าอาชีพครูเป็นอาชีพที่มีคุณค่า และมีบทบาทสำคัญในการสร้างอนาคตให้กับเด็กรุ่นใหม่ ไม่เพียงแค่ถ่ายทอดความรู้ แต่ยังเป็นผู้ชี้แนะแนวทางชีวิต และเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้นักเรียนด้วย อีกทั้งผมก็ยังชื่นชอบการเล่นกีฬามาตั้งแต่เด็กๆ โดยเฉพาะการเล่นกีฬาฟุตบอล ซึ่งนอกจากทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้ว จะสอนช่วยเรื่องน้ำใจนักกีฬา การทำงานกันเป็นทีม และความมีวินัย ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นทักษะสำคัญในการใช้ชีวิตประจำวันอีกด้วย ผมมองว่าการได้เข้ามาเรียนคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จะทำให้ผมได้ทั้งความรู้ด้านวิชาชีพครู และยังได้พัฒนาทักษะชีวิต การสื่อสาร และการถ่ายทอดความรู้ไปยังผู้อื่น ผมตั้งใจที่จะนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับจากการศึกษาไปใช้การสอน เพื่อพัฒนาศักยภาพของนักเรียนรุ่นใหม่ ให้พวกเขาเติบโตเป็นผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรง จิตใจที่แข็งแรง และมีความยอมรับต่อสังคม สุดท้ายนี้ผมหวังว่าจะได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ และผมจะพัฒนาตนเองไปสู่ครูพละที่ดีที่มีคุณภาพ พร้อมทั้งที่จะอบรมสั่งสอนเด็กรุ่นใหม่ในอนาคตให้ดีที่สุดครับขอบคุณครับ